AEW เดินหน้าทุบสถิติคนดูในสนามมากที่สุดของ WWE พวกเขาต้องการสร้างศึกใหญ่มวยปล้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล เรื่องราวเป็นอย่างไรคลิปนี้เรื่องมวยปล้ำ Wrestory มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังกันครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับกลับมาพบกับผมโดโมเช่นเคยครับกับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับซึ่งวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของ AEW ครับที่จัดศึกใหญ่ที่ชื่อว่า All In นะครับตอนนี้พวกเขาก็กำลังเดินหน้าทุบสถิติ ผู้ชมนะครับในสนามมากที่สุดตลอดกาลของวงการมวยปล้ำซึ่งตอนนี้อยู่ในมือของ WWE ครับแต่ว่าเรื่องราวนั้นเป็นอย่างไรเพื่อนๆคิดว่าจะสามารถทุบสถิตินั้นได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ด้วยนะครับ อย่างที่เรารู้กันครับว่าศึก All In เนี่ยนะฮะในปีนี้จะเกิดขึ้นที่ Wembley Stadium ที่ประเทศอังกฤษนะครับซึ่งก็เป็นสนามที่ใหญ่มากๆนะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยชื่อ All In เนี่ยมันมาจากผมเคยยกคำพูดว่ามันคือศึกเรียกไงโชว์หมายเลข0ของ AEW นะเพราะ All In ก่อนหน้าเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยเมื่อปี 2018 เนี่ย All In เนี่ยมันคือศึกที่เอามวยปล้ำอินดี้มารวมกัน มันเป็นการแบบ จัดเทศกาลอะไรสักอย่างเป็นศึกใหญ่อันนึงแต่มาจากหลากหลายที่มวยปล้ำอินดี้ต่างๆนานาหลากหลายสายหรือว่าแม้แต่รวมมวยปล้ำญี่ปุ่นเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเรียกคนดูเข้าสนามกว่าหมื่นคน ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นโชว์ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เพราะว่าแม้แต่เดฟเมลเซอร์ที่เป็นกูรูมวยปล้ำเนี่ยเป็นนักข่าวด้วยนะฮะเขายังเคยพูดเลยว่ามันคงยากที่จะเกิด โชว์แบบนี้ขึ้นมาได้ แต่ว่าณตอนนั้นเนี่ย All In ก็โอ้โหถือว่า กล้าแล้วก็บ้ามากพอที่จะสร้างอะไรแบบนั้นขึ้นมาซึ่งมันถูกต่อยอดจาก All In ในครั้งนั้นจนกลายเป็นโชว์เป็นศึกใหญ่กลายเป็นค่ายใหม่ที่ชื่อว่า All Elite Wrestling หรือว่า AEW ที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนะฮะ แล้วก็มาถึงวันนี้ ในการมี All In ที่ Wembley Stadium ที่ลอนดอน ผม มองเห็นแต่ potential ที่จะกลายเป็นศึกใหญ่ที่กลายเป็นประวัติศาสตร์นะครับว่าเอ้ยมีนู่นนี่นั่นมีนักมวยปล้ำคนนั้นคนนี้มีบิ๊กแมตช์ต่างๆที่จะเกิดขึ้น นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าน่าจะสร้างประวัติศาสตร์อะไรใหม่ๆขึ้นได้ขีดเขียนหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของการมวยปล้ำเอาจริงถ้าพูดกันตามตรงถ้าผมมีโอกาสก็คงอยากจะไปนะแต่พอดีตอนนี้ตังค์เริ่มหมดแล้ว นะก็เลยไม่มีโอกาสที่จะได้ไปดูศึกใหญ่อันนี้ นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเป้าหมายหลักสำคัญคือการสร้างประวัติศาสตร์ในการเดินหน้าทุบสถิติ การมีผู้ชมมากที่สุดตลอดกาลในสนาม ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่า ใกล้เคียงแล้วและก็ทุบบางสถิติไปแล้วด้วยเหมือนกัน นะคือจริงเนี่ยมันกลายเป็นดราม่ามากขึ้นครับเพราะว่าในสารคดีของโคดี้โรสเนี่ย นะมีบทสัมภาษณ์ของ Triple H ที่มีการพูด นะที่มีการพูดซึ่ง ทุกครั้งนะที่ Triple H รู้สึกว่า WWE เนี่ยเหนือกว่าเนี่ยเขามักจะแซะโน่นนี่นั่นใส่ AEW นะหรือว่า อย่างสมัยก่อนตอน Hall of Fame อะไรก็บอกว่า AEW เป็น อันนี้พูดภาษาเขานะก็คือเป็น สมาคมเยี่ยวมด คือแบบเล็กมาก AEW นี่เล็กมากตอนนั้นแซลบิลลี่กันไงไปโผล่ใน Hall of Fame เนาะ งานหอเกียรติยศเนี่ย นะครับส่วน Triple H เนี่ยรอบล่าสุดเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เติบโตขึ้นมาแล้วฝันจะเป็นแชมป์หรือ The Face หน้าตาของสมาคมเนี่ย ของสมาคมชั้น2โหซึ่งก็มองว่า แหมเป็นคำที่ค่อนข้างแรงนะค่อนข้างแรงซึ่งเขาไม่ได้พูดในบทสัมภาษณ์ด้วยบทสัมภาษณ์ก็อาจจะดราม่าอาจจะเบาลงแต่ว่า พูดในสารคดีเลยอ่ะคือแบบพยายามให้ message เนี้ยให้คนเชื่อ นะทีเนี้ยไอ้ Tony Khan คือไอ้คู่นี้มันก็ใช่ไหมมันก็ซัดกันมาอยู่แล้วแหละมันคนละค่ายคนละฝั่งนะ คือ Tony Khan เนี่ย ได้ยินเรื่องเนี้ยถามเลยว่าด้วยความเป็น Tony Khan นะมันโอ้โหวัยรุ่นไฟแรงหัวมันก็ร้อน นะเพราะฉะนั้น เวลาพูดถึงเรื่องเนี้ยนะเขาก็ประกาศเลยว่า เราเนี่ยไม่ใช่สมาคมเบอร์2เราเห็นแล้วกันแล้วใน All In ก็คือศึกนี้นะ เราคือหมายเลขหนึ่งในสหราชอาณาจักรเป็นอย่างน้อย ในอังกฤษเนี่ย ทางทีวีเนี่ยก็ใช่ ในสนามนี่ก็ใช่ ผมมีความเคารพอย่างมากกับโคดี้นะ ผมรู้ว่า ในสารคดีนั้นเนี่ยมันไม่ใช่คำของเขาทั้งหมดเพราะมีบางคำที่แบบกระทบด้วยนะ พูดให้แฟร์เนี่ยพวกเราเนี่ยไม่ใช่สมาคมเบอร์2ในหลายๆตลาดซึ่งก็หมายถึงแบบตลาดต่างๆซึ่งอย่าง UK อย่างเงี้ยสหราชอาณาจักรเนี่ย WWE เนี่ยไม่ได้เป็นเบอร์1เท่าไหร่นะเพราะว่าพวกสหราชอาณาจักรเนี่ยชอบที่จะดูมวยปล้ำคุณภาพเนาะเพราะฉะนั้น สมัยก่อนหรือว่า แบบมี Impact เขาก็ยังชอบแบบชอบเยอะนะAEW ก็เป็นคนครองตลาดนี้เหมือนกันหรือว่าตลาดอื่นๆที่ AEW ก็ถือว่าเอาชนะ WWE ได้ นะครับตามนั้นซึ่งพอพูดไปมันก็ไม่แปลกหรอกว่าที่ Tony Khan เนี่ย Tony Khan ก็เลยแบบรู้สึกแบบหัวร้อนแบบไม่ค่อยชื่นชอบเท่าไหร่ นะแล้วก็แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าแค่เขาหัวร้อนแล้วมันก็จบนะเพราะสุดท้ายเขาทำได้จริงนะกับการเดินหน้าทุบสถิติต่างๆที่มันเกิดขึ้น นะครับซึ่งแน่นอนว่าสถิติแรกที่คนจ้องคนมองอยู่ก็คือการเอาชนะ Summer Slam ปี 1992 ที่ Wembley Stadium ก็คือสนามเดียวกัน เทียบกันตรงๆเลยเนี่ยเทียบกันตรงๆเนี่ย นะครับ ระหว่างโชว์ที่ ผมกล้าใช้คำว่าเป็นโชว์ประวัติศาสตร์โชว์หนึ่งเหมือนกัน ของ WWE ที่เคยเกิดขึ้น เป็นโชว์ที่มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาเสมอเมื่อพูดถึงศึกใหญ่ที่อาจจะไม่ใช่ WrestleMania แต่ว่ายิ่งใหญ่หรืออาจจะมองไปในวันนั้นอาจจะยิ่งใหญ่กว่า WrestleMania บางปีด้วยซ้ำนะครับ Summer Slam ในครั้งนั้นถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ นะฮะแล้วก็มีคนดูจำนวนมาก คือถ้าตามตัวเลขที่ WWE อ้างเนี่ยประมาณ 80,000 แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันอยู่ประมาณ 79,000 กว่าคืออันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะธรรมชาติของ WWE จะมี ตัวเลข เพิ่มเติม ตัวเลขจริงถ้าแบบคนซื้อตั๋วเข้าสนามเนี่ยก็คือตัวเลขหนึ่ง แต่ถ้าตัวเลขจริงตัวเลขจริงเลยเนี่ย ตัวเลขจริงเลยก็ต้องเอาแบบซื้อนะแต่เขาก็จะบวกไปหน่อยนึงซึ่งบางครั้งก็จะไปบวกพวกพนักงานพวกอะไรเงี้ยมันก็จะเยอะเยอะเยอะขึ้นไปอีก ประมาณนั้นแล้วเมื่อวานเนี่ยมีรายงานจาก WrestleTix นะครับที่อัปเดตเกี่ยวกับตั๋วในศึก All In 2023 ที่ Wembley Stadium ในลอนดอนเลยแหละ นะครับ ซึ่งตามอัปเดตล่าสุดเนี่ยนะครับ ฝั่งของ All In เนี่ยก็มีแฟนนะครับเข้าชมในสนามอยู่ที่ 79,346 คนอันนี้คือตั๋วที่ขายไปได้นะ ตั๋วที่ขายไปได้แล้วก็จำนวนยอด resale นี่คือที่ผม เล็งมาตลอดว่าเอ้ยมันจะเป็นแบบเรียกไงคนคิดว่าเป็นโชว์ใหญ่แล้วก็แบบซื้อปั๊บแล้วเอาไป resale กันเยอะหรือเปล่าสรุปว่า resale แค่ 1,600 เองนะซึ่งน้อยมาก เป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากเพราะบางทีก็คือซื้อมาเพื่อ resale แบบชัดๆนะ มีเยอะมีเยอะ นะครับหมายถึงว่าแบบโดยทั่วๆไปนะแบบว่าคือตั้งใจซื้อมาเพื่อขายต่อแล้วก็เก็งกำไรเก็งราคาอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยจะเห็นชัดเลยว่าโอ้จำนวนมาก ก็คือ 99% เลยด้วยซ้ำเนี่ย ก็คือแฟนมวยปล้ำจริงที่อยากจะไปดู All In ไปดูศึกนี้ นะครับ แล้วก็แน่นอนว่า อย่างที่บอกว่ามันคือพอหลังจากสถิตินี้เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ AEW All In เนี่ยศึกใหญ่เนี่ยทุบสถิติของ Summer Slam ปี 92 อย่างเป็นทางการ ซึ่งตัวเลขจริงมันคือ 79,127 คนในสนามณวันนั้น นี่คือสถิติที่ AEW ทุบไปแล้วเรียบร้อย แล้วขึ้นมาเป็นคือยังไม่ได้ป้ามยังไม่ถึงวันเลยเนี่ยและยังมีเวลาต่อบทยังมีเวลาให้คนซื้อตั๋วเพิ่มอีกเนี่ย ตอนเนี้ยทุบสถิติไปแล้ว เป็นโชว์มวยปล้ำถ้านับก็ บางที่เขาก็จะอ้างเป็นเบอร์3ใช่ไหม ตอนนี้นะของประวัติศาสตร์โลกมวยปล้ำนะครับ พูดเรื่องนี้ก่อนผมขออนุญาตนะ ขอให้เข้าใจว่า ไม่ต้องไปนับโชว์ที่เกาหลีเหนือ นะ เพราะอันนั้นน่ะผมเชื่อเลยว่าบางคนอาจจะยกขึ้นมาพูดถึงบ้างอะไรบ้างคือผมก็เคยเห็นอย่างคอมเมนต์ในเพจ WTF อะไรเงี้ย เอาพูดกันตามตรงว่า มันก็คือโชว์ที่เขารวมๆกันมา คุณก็รู้ว่าเกาหลีเหนือประเทศเขาเป็นประมาณไหนถูกไหมฮะ แล้วถ้ายิ่งเคยดู สารคดี Dark Side of the Ring คุณจะรู้เลยว่าไอโชว์ในเกาหลีเหนือเนี่ยแม่งวุ่นวายมากนักมวยปล้ำก็ไม่รู้สึกปลอดภัยนู่นนี่นั่นมากมายคนดูในสนามนี่คือไม่ใช่คนซื้อตั๋วมาก็คือคนเกาหลีเหนือที่เขาเกณฑ์มาเพื่อมาดูให้มันเต็มสนามให้มันดูยิ่งใหญ่เป็นประวัติศาสตร์เป็นประวัติการเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นผมคงไม่ได้นับอยู่ใน ส่วนตรงนี้ว่าเป็นโชว์มวยปล้ำที่ยิ่งใหญ่สุดตลอดกาลแต่ใครอยากจะอ้างก็อันนี้ก็แล้วแต่ นะฮะ ซึ่งเมื่อกี้ผมบอกว่า All In หลังจากทุบสถิติของ Summer Slam ปี 92 เนี่ย คนจะไปพูดถึง มวยปล้ำคู่นี้ ซึ่ง มันเก่ามากนะครับ ผมก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไปในตัว เพราะผมก็เพิ่งมารู้ตอนที่เริ่มมีการอ้างอิงถึงเหมือนกัน นะครับอันดับ2เนี่ยเขาว่าเป็นศึกมวยปล้ำยุคเก่าปี 1933 ที่มาพานาทีเนอิกสเตเดียมเป็นการเจอกันของ จิมลอนดอสแล้วก็โคโล คาวาริอานี นะครับซึ่งก็จริงๆเนี่ยเขาจะมีตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ประมาณ อะไรวะ 80,000 วะเอ้ยใช่ไหม 70,000 ถึง 100,000 แต่เหมือนว่าตัวเลขที่ตามประวัติศาสตร์เนี่ยเขานับจริงๆเนี่ยน่าจะประมาณ 80,000 เพราะนั้น AEW ก็ใกล้เคียงที่จะทุบสถิติตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้คือยุคเก่าเก่ามากบางที่อ้างว่าเป็น WrestleMania 0อะไรอย่างนี้เพราะมันเป็นแบบคนเยอะเป็นโชว์ใหญ่ของก่อนจะถึงยุค WrestleMania ที่แบบมีแฟนมวยปล้ำเข้ามาเยอะๆโชว์แบบแฟนมวยปล้ำเยอะๆตลอดทุกๆปีอะไรอย่างนี้ ขณะที่ WrestleMania ที่คนดูเยอะที่สุดตอนนี้ ก็คือ WrestleMania ครั้งที่32เขาอ้างว่ามันคือ WrestleMania แสนคนถูกไหมแต่ความเป็นจริงแล้วมันก็คือมันก็ไม่ได้ถึงแสนตามที่เขาโม้หรอกนะฮะ นะครับ ก็คิดว่าน่าจะสามารถที่จะเดินหน้าในการทุบสถิติเหล่านี้ได้ไม่ยากเย็นนัก สำหรับฝั่งของ AEW นะครับก็เดี๋ยวดูกันว่าทำได้หรือเปล่าเพราะว่า AEW เนี่ยเขาก็มีอะไรล่ะมี tagline เนาะตอนเนี้ย พอมีเริ่มมีการประกาศแมตช์อะไรเงี้ยมันก็เริ่มมี tagline เข้ามาว่าแบบ จะเป็น biggest events in wrestling history อะไรอย่างงี้ เพราะมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ คนดูก็มากขึ้นคืออย่างที่บอกว่าคือยังไม่ไปถึงไหนเลยเอาแล้วเรียบร้อยนะทุบสถิติเบมบลีไปแล้วอะไรอย่างงี้ตอนนี้แมตช์ก็ยังเรียกว่าคือมีข่าวมาแล้วแต่ว่าแมตช์มันน่าจะออกเป็นหน้าตายังไงบ้างนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ยังประกาศออกมาไม่ได้เยอะขนาดนั้นคือ Official จริงเนี่ยก็คือ4ถึง5แมตช์ ที่บอกถึง5แมตช์ก็คือมีอีกแมตช์นึงที่แทรกเข้ามาใน Zero Hour นะ คือคู่เอกก็จะเป็น MJF กับ Adam Cole MJF เผื่อใครไม่รู้ว่านี่คือคนที่เป็นคนปล้ำแมตช์เปิดรายการของ All In 2018 แพ้แมตต์ครอสนะหรือว่า Son of Havoc ถ้าใครเคยดู Lucha Underground นะครับแล้วก็จะมีแมตช์หญิงสี่เศร้านี่เดี๋ยวไปตัดสินกันต่อว่าจะมีใครเข้าไปปล้ำบ้างนะแล้วก็ ภาค 3 ของ FTR แล้วก็ The Young Bucks หา tag team ที่ดีที่สุดตลอดกาล แล้วก็มี Coffin Match แมตช์จับยัดลงศพก็คือสติงกับดาร์บี้เจอกับสเวิร์ฟ นะครับแล้วก็ AR Fox นะอันนี้คร่าวๆของศึก All In ว่ามีอะไรบ้าง นะครับก็เดี๋ยวก็ไปติดตามกันครับว่า ในศึก All In เนี่ยจะสามารถเดินหน้านะครับ ทำลายสถิติที่ว่าได้หรือเปล่า นะกับการกลายเป็นศึกมวยปล้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลแต่ตอนนี้อย่างน้อยสุดก็คือการทุบสถิติของ Summer Slam ปี 92 โอ้โหแค่นี้แม่งก็ ยิ่งใหญ่ไม่รู้จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนแล้วก็เดี๋ยวติดตามครับว่าจะเป็นอย่างไรนะคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้คิดว่าทุบได้ทุบไม่ได้หรือยังไงก็ตามคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากกันด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้โดโมต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ